สวัสดีค่ะเช้าวันนี้กิจกรรมของเราคือการออกเดินป่า เที่ยวนี้มีด้วยกัน แปด คนรวมไกด์นำทาง ก่อนออกเดินทางพี่ไกด์ได้แจ้งเส้นทางและระยะทางในการเดินป่า วันนี้เราจะไปเดินป่าออกกำลังกายและชมน้ำตก ซึ่งช่วงนี้เป็นฤดูหนาวฝนไม่ตกทำให้น้ำตกไหลไม่แรงเท่าไหร่นัก ส่วนมากนักท่องเที่ยวที่มาพักโรงแรมนี้จะชื่นชอบการเดินป่ากันค่ะ และจะมีนักท่องเที่ยวบางกลุ่มที่เดินกันเองไม่ไปกับไกด์ แต่วันนี้เราจะเดินทางกับไกด์ค่ะ เรามาชมเส้นทางการเดินป่ากันค่ะ การออกเดินป่าของเราในครั้งนี้ออกเดินทางประมาณ เก้าโมงเช้า แล้วเราจะกลับมาถึงโรงแรมประมาณเที่ยง อากาศช่วงนี้ก็จะร้อนหน่อยค่ะ นักท่องเที่ยวบางกลุ่มนิยมออกแต่เช้าตรู่แล้วกลับมาทานอาหารมื้อเช้าที่โรงแรม อากาศตอนเช้าก็จะเย็นสบายกว่าตอนนี้ค่ะ เราเดินทางมาถึงจุดนี้ก็จะเป็นจุดความสูงอีกระดับหนึ่ง ซึ่งมองเห็นวิวสวยงาม พี่ไกด์ก็จะหยุดพักแป๊บหนึ่ง แล้วค่อยเดินทางกันต่อค่ะ ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้ป่าที่ออกตามพื้นที่ธรรมชาติของป่าแอฟริกาใต้ เราเดินทางมาถึงต้นน้ำที่จะไหลไปยังน้ำตกข้างล่างอีกที ถ้าช่วงฤดูฝนน้ำจะเยอะกว่านี้ค่ะ เส้นทางน้ำเหล่านี้จะไหลมาจากหุบเขาพื้นที่สูงกว่านี้ แต่เราจะเดินไปไม่ถึง จุดนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วค่ะ เราเดินทางกลับมาชมน้ำตกกันค่ะ มีถ้ำใต้ผาน้ำตก น้ำตกแห่งนี้มีชื่อว่าดอรีน น้ำตกแห่งนี้ตอนฤดูน้ำหลากสวยงามมากค่ะ น้ำตกจะแรงกว่านี้ มีต้นไม้ใหญ่ล้มหักโค่น เจ้าหน้าที่กำลังตัดรื้อถอน ตอนนี้พี่ไกด์ของเราก็กำลังชงชากาแฟให้เราดื่ม ตอนที่เราลงทะเบียนก็จะแจ้งไว้ว่าใครชอบดื่มชากาแฟ พี่ไกด์ก็จะได้เตรียมมาให้ถูกต้อง เป็นการหยุดพักครึ่งทางก่อนที่เราจะเดินกลับลงไปค่ะ ดื่มน้ำชากาแฟกันแล้วเราก็เดินทางกลับกันค่ะ การเดินป่าเป็นการออกกำลังกายที่ดีมากค่ะ ได้รับอากาศบริสุทธิ์และชมธรรมชาติที่สวยงาม หลายๆที่ที่เราเข้าพักจะมีกิจกรรมการเดินป่า เส้นทางการเดินป่าของเราก็จะได้เจอกับกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มอื่น บางท่านก็เดินกันเอง ตอนนี้เราเดินทางใกล้ถึงที่พักกันแล้วค่ะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ